Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พลังงานของพิจิกเองช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ Six of Swords <coughs> Six of Pentacles Strength Four of Pentacles และ Five of Wands คุณมีในเรื่องของการขัดอกขัดใจนะคะกับใครบางคน แล้วก็รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องทำให้ยากลำบากในการที่จะก้าวข้ามผ่านพ้นไปอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะ move on นะ อยากจะก้าวเดินออกไป อยากที่จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือรู้สึกสบายใจมากกว่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยรู้สึกเสียอกเสียใจนะ น้อยอกน้อยใจกับการรับและการให้ที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ หรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าเขาไปให้ความสนใจใส่ใจกับสิ่งอื่นๆ มากกว่าที่จะเป็นคุณนะคะ มันมีเรื่องราวของความหึงหวงอะไรอยู่ในนี้นะ มีเรื่องราวของความเห็นแก่ตัวความขัดแย้ง ซึ่งตรงนี้แหละที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคและอยากที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปต้องอาศัยความเข้มแข็งต่างๆ กว่าจะมาถึงจุดนี้ มันก็เลยผลักดันที่จะให้พิจิกเนี่ยอยากจะไปพ้นๆจากตรงนี้ไปให้พ้นจากปัญหานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าก็ยังไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ก็อยากจะเดินออกไปนั่นเอง เอาละนี่ก็คือในพลังงานของพิจิก อาจจะเป็นเรื่องของความน้อยอกน้อยใจที่มันแวบขึ้นมาชั่วคราวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานของเขาคนนั้น ใครคนหนึ่งของพิจิกเขาเป็นอย่างไรนะคะ Queen of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Ten of Wands เขามีเสน่ห์มากๆนี่นา Seven of Pentacles Knight of Pentacles ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ The Empress พฤษภเขาคนนี้เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีเรื่องราวของคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีความผูกพันกับคุณมากๆนะ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะดูเฉยนิ่ง จนคุณไม่รู้ว่าเขาจะจะเอายังไงกับคุณกันแน่นะคะ แล้วก็ดูนิ่งในพื้นที่ของเขาหรือไม่ก็ไปทำงานทำอะไรแบบนี้นะ เวลาเวลาดูจะไม่ค่อยลงตัวนะคะตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่าเออมันก็มีภาระเยอะแยะมากมายแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ช่วงหลังอาจจะมีกันในเรื่องของปัญหาดราม่าความ toxic อะไรแบบนี้น่ะ เขาก็เลยแบบอยากที่จะอยู่นิ่งๆนะคะ เขาเป็นคนที่ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเราไปดู สถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพิจิกในช่วงนี้ Four of Wands The Empress Five of Wands Death อืม มันเริ่มเรื่องมาด้วยลักษณะที่ว่า ทุกอย่างดูดีสวยงามนะคะ ดูแบบเหมือนคนที่เป็นเนื้อคู่ นะ ได้มาเจอเจอกัน มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ การใช้เวลาต่างๆ การที่จะ อะไรอะ วางแผนถึงอนาคตข้างหน้า การอยู่ร่วมกัน นะคะ การแต่งงานอะไรแบบนี้เนาะ แต่แล้วจู่ๆอ่ะ มันก็มีเรื่องราวของ ความขัดแย้งเข้ามานะคะ ในความขัดแย้งตรงเนี้ย ตอนแรกมันเป็นประเด็นเล็กน้อยมากๆเลย อะไรก็ไม่รู้เลาะน้อยมาก เล็กน้อยมาก แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว เป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา แล้วก็มีคนนู้นคนนี้คนอื่น วุ่นวายไปหมดเลย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ จนมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันถึงขั้น ที่ เคยเหมือนเคยจบลงไปด้วยซ้ำนะคะ เหมือนเคยจบลงไปนะ แต่มันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เมื่อจบลงไปมีการเริ่มต้นใหม่มาสักพักหนึ่ง ปัญหามันจะเข้าอีหลอบเดิมนะคะ ปัญหามันจะเข้ามาเหมือนกับว่า เออ มันก็ยังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึก มีคนที่รับภาระหนักอึ้งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบบยังเหนื่อยต่อไป เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และมีความรู้สึกว่า อืม ในเรื่องของเวลาเวลานะคะ ที่ไม่ค่อยจะลงตัว น่าจะเป็นเขาเนาะ เพราะว่ามันเป็น energy ของเขาอะที่บอกว่าเหนื่อย ไม่มีเวลา ลงตัวทั้งหลายแหล่นะคะ หรือว่าบริหารจัดการเวลาไม่ได้นะ ส่วนคุณอะมองว่าเขาอะนะคะ มีช้อย มีช้อย มีตัวเลือก แล้วก็ ดู มีคนเข้ามาหาเยอะแยะมากมาย แฮปปี้หลั่นล้าอะไรก็แล้วแต่ นะคะ จนทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่า หรือเราจะเป็นส่วนที่ขาดหายนะคะ เขามองเราเป็นส่วนที่ขาดหายไป แล้วก็ไปหาสิ่งเติมเต็มจากคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะ คุณก็เลยแบบเหมือนกับ กลับมาอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองบ้าง เหมือนกับผลัดกัน ฉันก็นิ่ง เธอก็นิ่งอะไรแบบนั้นนะคะ อืม ส่วนตัวของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรักอยู่ในหัวใจนะคะ มันโดดเด่นมากเลย ว่า เขามีเรื่องราวของความรักอยู่ คุณคิดว่าเขาน่าจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครบางคนนะ คุณก็เลยแบบเหมือนอยากตัดสินใจอะนะคะ อยากจะตัดสินใจว่าถ้าเขาอยากเริ่มต้นกับใครบางคน ฉันจะขอเดินออกไปนะคะ ในตรงนี้นะ มันมี energy ของความรู้สึกโกรธ มีความรู้สึกว่า แต่ก็ยังแบบอยากมีเขาอยู่ในใจไง อยากมีเขาอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ อยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เอ่อ มันบางทีมันก็ปล่อยยาก แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อาจจะต้องตัดสินใจว่าอะไร ปล่อยไปเลยไหม เดินออกไปเลยไหม หรือว่าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณรู้เพียงว่าเขายังรักคุณ คุณจะเลือกที่จะไปต่อกับเขานั่นเอง เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวต่อไปเราจะดูข้อความในใจของเขา ที่มีต่อพิจิกนะคะ I just don't wait want to be a loser in front of you อืม ความในใจของเขานะ เดี๋ยวถอดคำพูดของเขาออกมาเลย ฉันไม่ต้องการเป็น loser ต่อหน้าเธอ loser ก็คือเหมือนกับผู้แพ้ผู้ประสบความล้มเหลวต่างๆ อะไรแบบนั้นนะคะ You have no idea how hard it was to let you go. เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยเธอไป I pretend not to care but actually I miss you like crazy. ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วก็คือคิดถึงเธอมากๆ If you were me you would do the same. ถ้าเธอเป็นฉัน เธอก็คงทำสิ่งเดียวกับฉันนี่แหละ I spent many years of my life trying to prove myself. ฉันได้ใช้เวลานานในชีวิตที่จะพยายามพิสูจน์ตัวเองกับเธอแล้ว แต่ก็เหมือนทุกอย่างจะไม่มีอะไรดีขึ้น เอาละนี่ก็คือข้อความในใจของเขา เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา <laughs> ลึกซึ้งอีกชั้นหนึ่งนะ ว่าเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ความลับที่อยู่ในใจของเขา I want to tell you how I feel. ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันรู้สึกอย่างไร It's time for me to heal now. มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเยียวยาตัวเองแล้วสินะ I can't stop thinking about you. ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้เลย I look for you everywhere. ฉันมองหาเธอในทุกที่ น่าจะเป็นการสืบส่องด้วยแหละ I replay our conversation over and over. ฉันไปย้อนอ่านข้อความเก่าๆของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยากที่จะบอกนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรเนาะเพราะตอนนี้ เหมือนกับต่างคนต่างก็เยียวยาตัวเองมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามเขาก็คิดถึงคุณนะคะ แอบส่องคุณด้วยไปเปิดข้อความเก่าๆอ่านเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรัก กัน Shadow Side มีในเรื่องของ ด้านมืดบางอย่างเนาะ ที่ก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์นี้นะคะของใครคนใดคนหนึ่ง พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย น่าจะมีการแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่เลย มีความคิดถึงขึ้นมานะคะ missing the silence มีการคิดถึงท่ามกลางความนิ่งเงียบ Divine Union อืมมีการที่อยากที่จะกลับมาคืนดีนะ อยากจะกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งโดยการที่จะส่งข้อความบางอย่างมานะคะส่งข้อความบางอย่างมาทักทาย มาบอกรักอะไรแบบนั้น แต่ว่าก็มีคนเสียใจไปแล้ว กับเส้นทางตรงนี้ แล้วมันก็เต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตาด้วย ลักษณะความรักของพิจิกในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะเนี่ยยังมี passion อยู่เลยนะคะตัดไม่ขาดหรอกเพราะว่ามีในเรื่องของแรงดึงดูดแต่มันก็ ค่อนข้าง toxic มากๆเนาะ มีความ toxic มากๆเลยนะคะมีคนอยากคิดอยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้แบบไม่หันหลังกลับเลยนะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยมั่นคงในช่วงนี้เท่าไหร่นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนนะคะความคิดทัศนคติ mindset อย่างรุนแรง ในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้ว Angel ต้องการให้คำแนะนำอะไร ตรงนี้ได้บ้าง It is safe for you to love reconciliation soulmate romantic feeling playfulness คือความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ คุณอาจจะคิดสงสัยอยู่นะว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าปัญหามันเยอะมากมาย นะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นวี่แววว่ามันจะกลับมาคืนดีหรือปลองดองกันได้อย่างไร นะคะแต่ไพ่ก็แนะนำนะคะประมาณว่า อืม คุณลองใช้วิธีนี้ดูว่าเขาเป็น soulmate ของคุณหรือเปล่านะคะถ้าคุณยังมีหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกโรแมนติกกับเขาอยู่เสมอ นะคะ แล้วก็ ให้คุณปล่อยวางนะ ให้คุณปล่อยวางเหมือนกับตอนที่เริ่มจีบกันใหม่ๆ ที่จะไม่ต้องมีการยึดติดอะไรกันมากมาย ไม่ต้องมานั่งหึงหวงอะไรกันมากมาย ไม่ต้องมานั่งขัดแย้งอะไรกันเยอะแยะ นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเป็น soulmate จริงอะ มันจะยังกลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้นะ นี่ก็เป็นคำแนะนำจาก Angel เดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับพิจิก ข้อคิดอะไรบ้าง It will be better than what you expected อืมให้ให้คิดไว้เสมอนะคะว่าเดี๋ยวมันจะดีกว่าที่เราคาดไว้นะคะ คือทุกอย่างเนี่ย มันจะดีขึ้นจริงๆ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มั่นใจ คิดในแง่ที่บวกอยู่เสมอว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะ ในตอนนี้อาจจะไม่ต้องไป พูดจาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งอะไรกันมากมายนะคะ ให้เชื่อในเรื่องของเวลานะ Trust the timing of yourself เชื่อในเรื่องของวันเวลาสิ่งที่ อาจจะปล่อยให้เวลามันเป็นเรื่องของการเยียวยารักษาหัวใจเรา นะคะ และเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เดี๋ยวคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณต่อไป คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลแล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดคนนั้น ให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข และไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ